ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนนะคะ ดึงข้อมูลที่เป็นไฟล์รูปภาพนะคะจาก local หรือว่าในเครื่องของเรานะคะเราก็มาแสดงผ่านหน้าเว็บนั่นเอง นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ เรากด choose file ขึ้นมาเนาะแล้วก็เลือกรูปสักรูปหนึ่งในเครื่องของเรานะคะ หลังจากนั้นกด Open ปุ๊บ ก็จะมีรูปมาแสดงบนหน้าเว็บของเราค่ะ เราก็ไปเริ่มเขียนโค้ดแบบนี้กันเลยดีกว่าสำหรับโค้ดนะคะ เราก็มาเริ่มจากการที่สร้าง format สำหรับ HTML ไว้แล้วนะคะ แล้วก็มาสร้าง input type นะคะ เป็น type file นั่นเอง ให้เราสร้าง input ขึ้นมาเลยค่ะ อย่างนี้ เสร็จปุ๊บข้างใน tag input นี้นะคะ เราก็กด space bar เนาะ แล้วก็ใส่ type ไปเป็น type file นั่นเอง คราวนี้เสร็จปุ๊บ เราจะใส่คำสั่งที่ชื่อว่า accept ตรงนี้นะคะ แล้วให้ใส่ชนิดของนามสกุลไฟล์นั่นเองเป็น image นะคะ แล้วก็เป็นเช่นเราใช้ไฟล์อะไรบ้าง เป็น png อย่างนี้ เราก็ใส่ png นะคะ แล้วก็ถ้าเราต้องการไฟล์นามสกุลอื่นๆอีก แล้วก็ก๊อปวางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุล JPG แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ช่อง input นะคะสำหรับการแนบรูปเข้ามาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ พอคลิกปุ๊บก็จะแนบไฟล์ได้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะสร้าง div หนึ่งขึ้นมา เพื่อเอาไว้แสดงรูปภาพนั่นเองนะคะ เราจะใส่ อุ๊ย ไม่ใช่ div เป็น div <laughs> แบบนี้ หลังจากนั้นใน div นี้นะคะ เราก็จะสร้าง ID ให้กับน้องนะคะว่า div นี้เนี่ยเอาไว้สำหรับ display image แบบนี้ input ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ ID ให้นิดนึง คราวนี้นะคะเราจะมาสร้างพื้นที่สำหรับการแสดงรูปภาพกันก่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับเขียนสไตล์การแสดงรูปภาพนะคะ เราจะขอ move ไปเป็น EP หน้านะคะ เนื่องจากว่าคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ